<that work> understand <you all that said> really, <that> what you are saying. I am not uh, the you not what hit See, we're, we're the Golden Path. These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so makes sense. Okay. i cavalry. my right. You need help. You call. We swoop in and help you, me or my uh, uh Golden Path. Oh, yeah. New and improved tat bros. That's right. Living the dream. Come on. I like Good. wear French fries. You stay potatoes. I remember oh, that. I right. kind of came in on the slow buzz, too, but you got there, so I got respect for that. I'm going to see you around, though, okay? โอเค okay. let's roll Golden Path homie โอเคไหมเออโอเคอะไรวะเนี่ยเพคโคออฟอ๋อนี่คือตัวคอโคออฟเหรอเนี่ยสวัสดีครับนี่รักไอ้เกมเมอร์ครับเกมที่คุณกำลังรับชมคือซาฟาเออไใช่ไม่ใช่ซาวพัคฟาคายสีเออฟ้าคายสีนะครับผมหรือไกสโกสี กินไหนนะเดี๋ยวเราไปทำทุริตตั้งนึงลนะักมแล้วก็เล่นนเรื่องหลัก ไปไหนเล่าโอ้ยเวรกรรมแล้วโอ้ย ไปกาเผาศพด้วยอู้รังเสือมีอะไรปลดล็อกมาบ้างเอ่ยโอ้น้อยจังมีฐานนึงแล้วก็เสาอันนึง เฮ้ยตายเถอะเครื่องบินนันหล่นไปซะได้ เครื่องบินไหมเนี่ยเออมีมีอยู่มีอยู่ยแต่ว่าค่อยค่อยเอาทีหลังกัน ถ้าเป็นฉันฉัจะไม่เข้าไปตอนนี้นะเออพวกเขาเถียงอะไรกันอยู่เหรอเพเกนถ้าเพกนมึงจะจะตรงตีเข้มพวกเราน่ะอามิตาบอกว่าจะจะคิดว่ายึดฐานก่อนแต่ว่าซาบอกว่าให้ช่วยคนก่อนบอกนะฉันไม่อยากรบกวนไหนนะนั่นคืออาเจกาเลใช่ไหม ขอบใจมากที่ช่วยเราทุกคนขอบทราบสุดเพียรมากเลยฉันแค่ติดตี้โกลเด้นพาธที่ช่วยฉันมาแค่นั้นเอาจริงนะแค่แค่มาโปรยขี้เท่าแม่ก็จริงนะแต่นาเห็นแล้วเนี่ยว่าเพจแกทำอะไรกับประเทศนี้นั่นคือบุญแ่งโมฮังกาเลจะชอบหรือไม่สุดของนายคือคีรัก และนายมีภาระที่ต้องแบกต้องมีใครหยุดการเถียงระหว่างอมิตารัสเบาจำไว้ดีตอนที่นายอยู่นี่อะไรวะเนี่ยเตัวกูมาแบกภาระเราเฉยเลยนี่มันเกี่ยวกับชีวิตนะถ้าเราไม่เริ่มผู้คนจะตายนี่เป็นสงครามทหางเราเพื่อต้องการข้อมูล จ้าจะถ้าเลือกช่วยดาแพนหรือว่าข้อมูลฉันขอเอาข้อมูลดีกว่าชีวิตเฮ้ยน้องเอ้ยมีได้มีเสียนะแต่ว่าชีวิตยังไงก็ต้องสำคัญกว่าไแล้วครับอา้าวให้เลือกแล้วเนี่ยอื เออืมก็ผมมีธนูพอช่วยคนได้อยู่ถ้าผมไปฝั่งซาบอกันผมไม่ได้เลือกแบบตายตันะผมผมเห็นใครว่าผมเห็นผมเห็นว่าของใครดีกว่าผมก็เลือกคนนั้นนะผมตอนนี้ผมเลือกซาบอลนะผม ถ้าเคเวสหน้ามีอัานไหนดีกว่าของซาบาผมก็เลือกอมิตานะครับเต็มหนักเลยเว้ยครับเหรออนี่อะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยหมูถามหมูจากไหนไส่หมูป่าข้อไปหานอกรอบกันเออไม่ใช่เราจะหาคนนี้ อาจจะให้ช่วยอะไรมั้งหนึ่งในแคมป์เราจะถูกยึดไม่รู้เมื่อไร่แต่ว่าต้องเละแน่ฉันอยากหาตัวช่วยได้มากสุดถ้าไหนช่วยไปตรงนั้นเลยพวกเล้ยก็ชีวิตมันก็คนกำลังจะตายนะกูต้องช่วยแล้ว ย, S <S ย,ยิงได้ไหมเนี่ยโอ้โหโทษโทษโทษตาโทษตาโทษตาจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ตาใจโอ้ไกลนู่นเลยฮ่ากระหต้องใช้อีนี่แล้วคั้วตร์ไม้ไผ่อยู่ไหนวะ điều này quá, Ồ, không bình, ôi, mới được, ôi, ไม่ได yeah. ้ไมาได้ยังยัแล้วได้เดี๋ยวนะเสากับไอ้นี่อันไหนกว่ากว่าอ่ะมันอยู่ข้างหลังเรานี่หว่า ้ยไม่ได้เอานีว้ยเอาใส่ของอใส่เต็มแล้วเอาไม่ได้ I, mean, I went tay hình quá ôi đồn đồn อาเจดีจังเลยที่คุณมอกระเป๋าสัตว์ระพบบาดนีล่ล่ะโอ้มีฮันเตอร์ด้วย <c oughs> เอาไงวัดาเบิร์ดนี่ พวกคันเตอร์มามาเร็ว โอ้ยเจ็บเจ็บเว้ยผู้สนุไม่คตรแรงที่หมายเลย เออตายเลยอะไรวะเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนระเบิดยังไงอ่ะ น,ก,นกรักถูกฮันเตอร์เขาคุมเนี่ย ไม่ค uhm. ือตรงไม่ไม่อยากเชื่อเราจะเราจะชนะพวกฮันเตอร์แล้วมีชิงรอดมาเล่าเรื่องต่อได้สบายแคมป์ปลอดภัยละวมาที่แคมป์อื่นดูซิว่ามีอะไรให้ทำได้บ้าง lâu thương pin nào Rồi, mi sẽ ngu. Ôi. Mi sẽ ngu lại. đồn nhiều chồng ít ăn lấy nước não ôi gì lấy nước não này ngày mình ngủ xuống đuôi แล้วงูทำอะไรได้ไหมข้าง,งูได้อะไรเอาแล้วงูอวไม่อยากจะเชื่อเกมภาคน,นี้มีงูด้วยหรอเนี่ย

แงไปไหนไวะไอุกบ้านโอ้ยผ่านสิสบาจะบาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสิ่งที่อมิตาตามหาไม่อยู่ที่นี่นนะมันสำคัญหรอกนายนชีวิตน่นสำคัญที่สุดแลวนายนี่มีสายเรื่องของคีร่าจริง ไปไหนนะ ឬមកពេលដែលเห็นក្រុមពួកนั้น Uh, I thought I'd never see you again. เล็ดนาด้วยโอ้มีแผ่ที่ด้วย อะไรอ่ะโอ้ม ok ีอีกด้วย My friends they took them I don't know why they're forcing them to work I think please save them I'll get them back มีไซโคเนด้วยโอเครู leve leve> ้ส <sh ึกว่าในเรื <OK 對對่องหลัก จะจบแค่นี้นะคับผมโอเคงั้นขอตัดจบคลิปพีคแค่นี้ก่อนนะคระบ๊ายบาย